ต้องไปโรงเรียนแล้วว่ะเกณฑ์
หนูชนะทุกที
<laughs> ขี้โมอีก ไม่ร้องไห้เลย
เรียนชั้นอะไร
ยังแข็งของ
หรอขึ้นไปทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าวันนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วไม่ใช่หรอ ไหวไหม นี่ <laughs> นี่นี่ดูเรามาดูคุณแม่กันนะคะ คุณแม่ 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 อุ้ย <laughs> ตื่นยัง
เปิดตาเปิดหน้าต่างอะไรขนาดนี้
เอาถ่ายวิดีโอไม่เปิดอย่างนี้ได้ไง อุ้ยไม่รู้ตัวว่าโดนอัดคลิป ใช่ไหม <laughs> แม่ลูกท่าเดียวกันเลยดูสิ เฮ้ย นี่นะครับก็เป็นวันเปิดเทอมของน้องเกล็นนะ น้องเกล็น ฮะน้องเกล็นวันนี้ไปโรงเรียนเหรอ เพื่อนใหม่เหรอ ครูใหม่ด้วยนะ
เด็กดงอ่ะ
ฮะ <laughs> เดือดร้อน ไปโรงเรียนแล้วว่ะฮะ
เด็กเด็กเด็กดง
ต้องต้องไปโรงเรียนแล้วว่ะเกณฑ์
เด็กดง
<laughs> โอ้สงสัยจะปลุกกันยากนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปลุกปลุกสองคนนี้ก่อน ไม่ยอมลุกกันเลยทีเดียว เตือนเตือน
You are my honey bun sugar plum.
เช็คครั้งที่หนึ่ง เช็คครั้งที่สอง เช็คอีกที โอ้โห ไม่ไม่ลุกเลยค่ะ เริ่มต้นจากการตรวจ เอ ที เค ก่อนเลยนะ เป็นไงขึ้นไหมสองขีดหรือขีดเดียว ฮะ <laughs> โอเค ไม่ติดโควิดนะ ไปโรงเรียนได้ผ่าน <laughs> นี่กระเป๋ากระเป๋านักเรียนเหรอ เตรียมตัวแล้วเหรอ มีที่นอนเหรอ ฮะ อ๋อ อ๋อ แล้ววันนี้ทำไมไม่แต่งชุดนักเรียนปกติล่ะ ฮะ แต่งชุดพละเลยเหรอ ฮะ
เขาให้ใส่ชุดพละ
อ๋อ ใส่ชุดพละไปเล่นพละเล่นอะไรพละ วิ่งเล่นเหรอ
วิ่งแข่งกัน
วิ่งแข่งกันชนะไหม
ชนะ
ชนะเหรอ
หนูชนะทุกที
<laughs> ขี้โมอีก เออ วิ่งเร็วเหรอ
หนูหนูยิ่งเดา จะโตทำทั่วเลยอ่ะ
ขนาดนี้เลยเหรอโอ้ ไม่ขี้โม้ขนาดนี้
อืมจะโต
วิ่งเร็วต้องกินเร็วด้วยนะเดี๋ยววันนี้ลงไปโรงเรียนสายกินข้าวเร็วๆนะโอเคป่ะนะ โอ้โห ใส่รองเท้านักเรียนเองเลยเหรอครับหรือยังเนี่ย
อืมอ่ะยืนขึ้นไม่รู้เลยไม่ได้เช็คเราก็วุ่น
ฮะ ฮะ <laughs> อ่า
ยืนยืนยืนจะได้ใส่ง่ายๆ
เอาล่ะโอ้โห
เอออันนี้ยังใส่ได้อยู่
ครับไหม ยังได้อยู่เหรออ่ะลองใส่ข้างนี้ดูบ้างสินี่ดูซิว่ามันยังได้อยู่ไหม
อันนี้ครับนิดหน่อย
เหรอเอาใส่อย่างนี้ไปโรงเรียนได้ไหม ได้ไหม
ไป ไปไปโรงเรียน
ได้ไหม ได้ไหม
ได้ไหม
ฮะ ไม่ได้หรอก
เหรอ อ่าถอด
หมาม้านี่แกล้งนะ ฮะ ต้องใส่แบบนี้ใช่ไหมสีขาวนะอ๋อ
อืม โอเค
ไปพร้อมไปโรงเรียน กดเปิดเอง โอ้ยทีนี้ กดเปิดเองได้เหรอปีนขึ้นเองได้ไหม ได้ด้วยเหรอโอ้โหดูเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เก่นๆนะ เรียกว่า โตละใส่เองได้ด้วยไหม นั่งไปเถอะนั่งไปเถอะใส่เองยากไปหน่อย <laughs> อ่าอ่าโอเค
น้องเกณฑ์ครับปิดเทอมมาตั้งนานคิดถึงโรงเรียนไหม
คิดถึง
คิดถึงเพื่อนไหม
คิดถึงครับ
เราจำชื่อเพื่อนเก่าได้ไหมอ่ะที่อยู่เตรียมอนุบาลด้วยกันมีใครบ้างอ่ะ
จริง
มีคิรินนิลินมีใครอีก
ที่
ทีมีใครอีกเพื่อนผู้หญิง
君の虜になってしまえばきっと。
มีแฟนไหมครับ
เกณฑ์เกณฑ์มีแฟนไหม
มันเพลงก่อน
ไม่มีหรออ๋อแฟนคืออะไรรู้ปะ ฮะ
ก็ก็ดูเพลง
ก็คือแฟนอ๋อ
ไปโรงเรียนจะร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่ร้องไม่เอาทำหน้าดีๆดิ
เอาร้องไห้เหรอน่ะทำหน้างั้นอ่ะฮะ ร้องไห้ไหม
ไม่ร้องหรอ ไม่ต้องคิดถึงป๊าป๊ามาม้าหรอ
ร้องแล้วเหรอ
ฮะ เอ้ย
หาย
อะไรนะ
หาย
เขิน
เชื่อไม่เขินกล้องด้วยโอ้
โอ้ย โอ้ย เขินกล้องเมื่อกี้เก้าอี้แบบอ่ะปึ้งยังไม่ลงล็อกดีนะคะอ่ะ นะก็ เดี๋ยวไปโรงเรียนตื่นเต้นไหมรู้สึกวันเนี้ย ตื่นเต้นหรอ
เจอครูใหม่วันนี้เป็นเปิดเทอมอะไรมามา
วันนี้เปิดเทอมขึ้นอนุบาลหนึ่ง
อ๋อเรียนมาหนึ่งปีแล้วเหรอ
ขึ้นอนุบาลหนึ่งแล้วก็เป็นเทอมหนึ่งต้นเทอมนะคะ
ดังนั้นเนี่ยเทอมนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
วันเทอมนี้ก็คือจะมีการแบบเรียนจริงจังมากขึ้นนะแล้วก็มีการขยับเวลานอนเวลากินเล็กน้อยเพราะว่าแต่ละระดับชั้นก็จะต้องสลับกันใช้โรงอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็
แล้วเขามีการสลับคุณครูกับสลับเพื่อนด้วยปะ
สลับใหม่หมดเลยนะคะ อย่างเตรียมอนุบาลอะที่โรงเรียนอะก็จะมีตอนเกณฑ์เข้าไปเทอมหนึ่งมีแค่ห้องเดียว พอเทอมสองมีรู้สึกจะสามหรือสี่ห้อง แต่พอขึ้นอนุบาลหนึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด ห้อง เพราะฉะนั้นก็คือจะมีเพื่อนใหม่เต็มเลย แล้วก็การจัดเรียงห้องของโรงเรียนนะคะ เขาก็จะจัดเรียงตามเกณฑ์อายุ เพราะว่าเด็กที่วัยแบบสมมุติต่างกัน สามสี่ เดือนพัฒนาการต่างกันเยอะมากแล้วนะคะ เขาก็เลยจะจัดตามเกณฑ์ห้องเรียนโดยที่อย่างเด็กที่แบบอาจจะเกิดเดือนเดียวกันใกล้ๆกันเงี้ยกับเกณฑ์ก็จะอยู่ห้องเดียวกันเพื่อให้เป็น ให้เด็กมีพัฒนาการที่เท่าเทียมกัน การเรียนการสอนก็จะได้เรียนตามทันกันไวประมาณนั้นค่ะ
อ่าเตรียมตัวนะเกณฑ์เร็วๆลงมาแล้วลูก อ่า
บ๊ายบายป๊าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณครูค่ะ ป๊าไม่
ไปแล้วไม่ร้องไห้เลยไป่เรียนมามาหนึ่งปีแล้วไง
ใช
อ่ะ
เป็นเด็กดีมากจริงๆเขาบ่นอยากไปโรงเรียน
<laughs>
เป็นเด็กดีมากจริงๆจะบอกว่าเขาบ่นอยากไปโรงเรียนมานานแล้วนะ เขาคงคิดถึงเพื่อนอะ <laughs> เล่นกับป๊าป๊ามามาที่บ้านจนเบื่อแล้ว
เราก็ เบื่อหน้าเกณฑ์พอสมควรแล้วแหละอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมารับน้องเกณฑ์ตอนตอนบ่ายเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ค่ะ อ่าตอนนี้นะคะได้เวลารับน้องเกณฑ์กลับบ้านแล้วจะบอกว่าเราลืมใส่แมสลงมา ลืมใส่แมสลงมา
เป็นไร
ไม่รู้เป็นไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเลยเดินมาเลยลูกเดินมาหามามีเลย สวัสดีค่ะ
ไปงานต่อ
เรียนสนุกไหมครับ
หนูเก่งทุ่งทั้งบงเลย
ขึ้นข้างบนเหรอวันนี้เรียนชั้นสองเหรอ
เออ
โอ้เรียนห้องอะไรนะ ห้องอะไรนะ
ก็หอม
กล้วยหอมเหรออร่อยไหม อ่ะไปไหนไปไหน ไปไหนห้องกล้วยหอมอร่อยไหม เดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะสะพายกระเป๋าเองจะเจ๊จูงมือน้องแล้วๆ
อะ
เป็นผู้ปกครองหน่อย
ไม่แล้วคือทุกคนอยากจะฟ้องมามาลากเกสลงมาแค่นี้
ป๊าป๊าต่างหาก
แล้วดูรองเท้าเกสแล้วดูทางหันไปทางนู้นหนูมะดูที่เกสไต่ลงมา
<laughs> ตรงนี้นะตรงนี้
โอ้โห
<laughs> ต้องเลิกป๊าป๊าแล้วแหละ
เออ
อือฮะ
อะไรเนี่ย
กินทุ่งทั้งบงเลยอ่ะ
ขึ้นข้างบนเลยเหรอไม่ได้เรียนชั้นหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
เรียนชั้นอะไร
ยังทั้งของ
หรอขึ้นไปทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
หรอว่าแล้ววันนี้ทางกลางวันกินข้าวอะไรครับ
กินกินข้าวหมูหลัง
ข้าวหมูหวานเหรอ
ใช่
อ๋อคุณครูบอกว่ากินขนมสองถ้วยด้วยขนมอะไรอ่ะ
ขนมปัง
ขนมปังเหรอครับ
เนี่ยเยี่ยมที่คอเบอรี่
แยมสตรอเบอรี่ทำไมครูเรียกเป็นถ้วยล่ะ ฮะ <laughs> แล้วทำอะไรอีกนอนเยอะไหม
นมโรกี้
นอนเยอะดิเหรออ๋อเพราะตื่นเช้าใช่ไหมครับ
เขากรุงเท้า
อ๋อแล้วทำอะไรอีกนะวันนี้ลืมอะไรมานะ ลืมเอาไปอะไรไปนะ
จะจิกน้ำไป
ลืมกระติกน้ำไป
มามานี่
แล้วได้กินน้ำไหม
ได้กินน้ำ
คุณครูเอาน้ำใส่แก้วให้กินเหรอครับ
ครับ
ครับโอ้วันนี้เรียนเรื่องอะไรบ้างครับ
เขียงว่าเขียงไข่คง งูเขียงเขาคงเลยอ่ะ
เขียนอะไรนะ
ธงเสาธงเหรอ
เขียนเสาธงอ๋อ
แล้วมีเพื่อนหรือยัง เพื่อนใหม่ชื่ออะไรใหม่
มีเพื่อนใหม่บ้างไหม
อืม
เพื่อนใหม่ชื่ออะไร
ยิ้มเลย
เต็มเลย
ชื่ออะไรบ้าง
จำชื่อได้ไหมครับ
บอกมาสองชื่อ
ยังมีวิตามินซี
อ๋อมีวิตามินซี
เดี๋ยวเชียวเดี๋ยวถามเรื่องตอบได้อีกเรื่อง
เดี๋ยวเนี่ยอ๋อมีวิตามินซีคุณครูแจกมาให้เหรอครับ
ครับ
ครับโอ้คุณครูใจดีไหมครับ
จะดี
ครูประจำชั้นชื่ออะไรนะ
ชูเก่า
จำไม่ได้
ครูเก่า
ชูเก่าตั้งแต่ทำไมจะเก่งมาตายแล้ว
อ๋อครูเก่าตั้งแต่มาเด็กๆแล้ว
อ๋อ แอบฟังแอบฟังแอบฟังคุยกัน
แอบฟังเมื่อวานคุณครูโทรมาเมื่อวานคุณครูโทรมาว่า
ฟังผู้ใหญ่คุย
คุณครูแนะนำตัวเป็นครูประจำชั้นแล้วแล้วแล้วคุณครูก็บอกว่าคุณครูเป็นครูเก่าแก่แล้วอยู่มาแปดเก้าปีแล้ว
ครูเก่าแต่ยังไม่แก่
อ๋อ อ่ะขึ้นรถขึ้นรถขึ้นคาซีก่อนเร็วๆอันตรายเร็วๆเร็ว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  อ่ะนี่ก็คือวันเปิดเทอมวันแรกของน้องเกล็นใช่ไหม ได้กินแล้วเหรอวิตามินซีสนุกใช่ตกลงไปโรงเรียนสนุกไหม
หนู
พรุ่งนี้ไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่
หรอพรุ่งนี้สัญญาว่าจะไม่ลืมกระติกน้ำสัญญาต้องเตือนหม่าม้าด้วยนะ โอเคไหมครับ โอเควันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย